สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้สนับสนุนนะคะในช่องของป๊อปบิวตี้ทุกคน <coughs> สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกคนผู้สนับสนุนผู้ support ในช่องของครู Puli นะคะ ของเราก็ทำมาน่าจะสองเดือนแล้วนะคะสองเดือนแล้ว สองเดือนหรือสามเดือนน่าจะสามเดือนแล้วสำหรับช่องของ ช่องของครู Puli นะคะ ผู้ติดตามยังห้าร้อยกว่าคนพอเราไปกดติดตามเพื่อนๆในช่องช่องใหญ่ๆบางทีเราไปกดติดตามเยอะๆโดยที่เราไม่ได้ดูโปรไฟล์เขาก่อนนะคะ ปัญหาต่อมาที่จะเกิดขึ้นก็คือเราต้องไปลบเพื่อนที่หนึ่งไม่มีโปรไฟล์หรือว่าเขา ลงภาพลงคลิปวิดีโอที่มันเป็นลบหรือไม่ได้ส่งเสริมภาพลักษณ์ของช่องเรา ก็ต้องเสียเวลาไปลบอีกนะคะเพราะฉะนั้นพอตอนนี้ห้าร้อยคน นะคะจากช่องเดิมช่องของป๊อปบิวตี้นะมีคนติดตาม พันสองร้อย กว่าคน แต่ว่ายอดที่เราติดตาม สองพัน กว่าคนนะคะ ซึ่งมันเป็นจำนวนที่มาก พอเป็นจำนวนที่มากเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้โฟกัสในความสนใจของเครื่องสำอางนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราลงในช่อง TikTok ก็มันก็เลยจะกลายเป็นว่ามันไม่มีคนซื้อหรือคน support หรือคนจิ้มในตะกร้าของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องคอยไปดูเพื่อนในช่อง เพื่อนเพื่อนที่อยู่ในช่องของเรานะคะว่าทั้งโปรไฟล์ทั้งอะไรแล้วก็เป็นการส่งเสริมช่องเราไหมนะคะ ถ้าไม่ใช่เราก็ต้องลบเพื่อนนะคะ เพราะว่าเราไลฟ์ทุกวันสำหรับช่องที่ครบ พัน แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะลบเพื่อนไปได้ นะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนเยอะเกินไปแต่ว่า เขาไม่ได้มีความสนใจในช่องของเราจริงๆ มันก็ทำให้ เปลืองพื้นที่นะคะ แล้วก็ ก็เลยไม่ได้ตรง เขาก็จะไม่ได้เข้ามาดูไลฟ์สดเพราะเขาไม่ได้มีความสนใจ เขาก็จะไม่ได้มาจิ้มตะกร้าของเรา เขาก็จะไม่ได้มาสนับสนุน support เรา ก็จะทำให้มีแต่ปริมาณ แต่ว่าคุณภาพผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็จะไม่มี เพื่อนๆต้องคอยเช็คตะกร้าเอาเช็คตะกร้า เช็คเพื่อนนะคะผู้ติดตามของเราด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ลงสินค้าปักตะกร้านะคะ ก็จะต้องจัดการ showcase ของตัวเองด้วย เพราะว่าของเราเนี่ยเพิ่งไปเจอด้วยความที่ขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจไปลบสินค้าในตะกร้าที่มันหนึ่งสินค้าที่มันหมดแล้ว หรือว่าสินค้าที่ เขาเรียกว่าอะไร สินค้าที่มันหมดแล้วแล้วก็มันก็จะไม่ได้ เราก็จะไม่ได้ลงในคลิปวิดีโอของเรานะคะ ไม่ได้ปักตะกร้า เราก็ต้องคอยไปลบ ก็คือไปในการจัดการ showcase แล้วก็ลบๆมันนั้นออก ไม่งั้นมันก็จะ แล้วก็สินค้าที่สต็อกเหลือน้อย คือสินค้ามันโชว์ไม่ได้บอกว่าหมดหรอก แต่ว่าสต็อกเหลือน้อย สี่ ชิ้น เก้า ชิ้น สิบ ชิ้น เพื่อนๆก็ต้องไปลบ เพราะบางทีแบบเราลบคลิปวิดีโอเร็วๆเผลอๆไป กดปักตะกร้าในสินค้าที่มีสต็อกสินค้าจำนวนน้อยก็จะทำให้เราพลาดโอกาสการขายได้ แล้วถ้าคลิปนั้นเป็นคลิปที่ mass หรือว่า เอ ไอ ดันยอด feed ขึ้นให้นะก็จะขาดโอกาสการขายเพื่อนก็จะเสียเวลาด้วย แล้วก็เสียความรู้สึกด้วย เพื่อนๆต้องคอยไปจัดการที่ showcase ในตะกร้าของตัวเองนะคะ ให้มีสินค้าที่พร้อมลงพร้อมใช้นะคะ ก็จะได้เป็นระเบียบสวยงามในช่องของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะคะสำหรับคนที่เป็นนายหน้าสินค้าแล้วก็ การติดตามเพื่อนนะคะ ช่องหนึ่งของ Pop Beauty เราครบ หนึ่งพัน แล้วแหละ เราก็สามารถไลฟ์ได้ปักตะกร้าสินค้าได้ แต่ช่องที่ยังไม่ครบเนี่ยเป็นช่องคูปูลี่เป็นช่องให้ความรู้ เรา ยังอยากจะทดสอบอยู่นะคะในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องการเพิ่มผู้ติดตามนะคะ เราก็เลยยังอยู่ stop อยู่ที่ ห้าร้อย กว่า เพราะว่าถ้าเราไปกดติดตามช่องใหญ่หรือวางกล่อง แน่นอนเพื่อนเข้ามาเยอะนะคะ วันเดียวก็ได้แล้ว หนึ่งพัน คน ก็คือเพิ่มอีก ห้าร้อย กว่าคนนะ แต่ว่าเพื่อนที่เข้ามานะคะ เพื่อนที่เข้ามาเราไปรู้ว่าเป็นเป็นเพื่อนอ ที่ไม่ได้มีความสนใจ มันก็จะทำให้การประสบความสำเร็จของเราอะน้อยลง เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือตอนนี้เราลงคลิปวิดีโอนะคะ ที่มีคุณภาพแล้วก็มีเอกลักษณ์ของช่องเรา แล้วก็เป็นคลิปที่เราทำออกมาแบบมั่นใจแล้วว่ามันดีที่สุด เราก็ลงลงนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการทำโฆษณา นะคะก็คือซื้อโปรโมท โปรโมทมันจะมีช่วงโปรโมชั่นที่เป็นราคาถูกมากๆให้กับเรา ถ้าเราเคยโปรโมทแล้วเขาก็จะ เรียกว่ามีส่วนลดให้เราทำให้เรา ใช้การโปรโมทนะคะได้ในราคาที่ถูกลง ทีนี้การโปรโมทเนี่ยคนที่เขาจะมากดติดตามพอเขาเห็นแล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้ติดตามที่มีคุณภาพ ตรงที่ว่าเขามีความสนใจกับช่องของเราโดยตรง อย่างช่องของครูปุลี่ให้ความรู้คนที่เข้ามากดติดตามนะคะเขาก็จะมาในแนวทางที่มีความสนใจเรื่องนี้นะคะหรือชอบใน เอกลักษณ์ของช่องคุณภาพของช่องเขาก็จะมาติดตาม อันนี้เป็นผู้ติดตามที่ยั่งยืนแล้วก็มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นการที่เราโปรโมท คลิปของเราออกไปโปรโมทช่องโปรไฟล์ของเราออกไป ก็จะเป็นการเพิ่มผู้ติดตามที่มีคุณภาพได้มากกว่าเราไปกดติดตามมาติดตามกลับนะคะ อันนี้ก็ฝากทำคลิปของเราให้มีคุณภาพจะได้มีผู้ติดตามเข้ามานะคะ